สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับทีมงาน tdedstarsoccer กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับ part นี้เราจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลกันในศึกฟุตบอลบราซิลซีรีเอคู่ระหว่าง AtleticoMineiro เปิดสนามเอสตาดิโอโกเวอร์นาดอร์มากันเยสต้อนรับการมาเยือนของกูยาบา ในวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 6 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย อันดับแรกนะครับเรามาดูผลประกอบการ 5 เกมย้อนหลังของแต่ละทีมกันก่อนสำหรับด้าน AtleticoMineiro ก็ชนะไป 1 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด ส่วนทางกูยาบาชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด ขณะที่สถิติการพบกัน 3 นัดหลังก็เป็นทาง AtleticoMineiro ชนะไป 2 นัดและเสมอกัน 1 นัด มาต่อกันที่ด้านความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับสำหรับเจ้าบ้าน AtleticoMineiro ทีมอันดับ 7 ภายใต้การนำทัพของกุนซือริคาโด อันโตนิโอ มาติเยวิก หลังพาทีมเปิดบ้านแพ้โบตาโฟโกไป0-2 ในเกมลีกนัดล่าสุด มาสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานอิกอร์ ลาเบโร กิเยเม่ อาราน่า เปรินโย ฮัน และอารันคาเด็กที่ยังพักรักษาตัวกันอยู่ทั้งหมด ขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูวางเอเวอร์ตัน ปิเลสลงเฝ้าเสา แนวรับใช้เคลาดิโอ กูก้า จูเนียร์ มูจิก้า เลเวอร์ อาราโย และโดโดลงทำหน้าที่ ส่วนโอตาวิโอ ซานโตสกับเจียจูเนียร์จะคอยปักหลักคุมกลาง และใช้แชร์ นาโช เฟนันเดส และฮุนกี้คอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าเอดูอาโด วากัสที่จะหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนด้านความเคลื่อนไหวทีมเยือนกูยาบาทีมอันดับ 16 ภายใต้การนำทัพของกุนซืออันโตนิโอ โอลิเวล่าหลังพาทีมเปิดบ้านเสมอพันไมรัสไป1-1 ในเกมลีกนัดล่าสุด มาสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้แค่ UN เดลที่ยังพักรักษาตัวอยู่เพียงรายเดียว ขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 3-4-1-2 โดยผู้รักษาประตูวางวอเตอร์อาตูเน่ลงเฝ้าเสา แนวรับใช้เจ้าคาร์วันโย โจอาคิมซินวา และกอนคันเวสลงทำหน้าที่ ส่วนคามิโล โอลิไวล่า ราฟาเอล กาวา เควิน โอโซริโอ และวันเดอร์สันจะคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และให้เปเป้คอยปั่นเกมลุกสนับสนุนเดเวซอนกับอังเดหลุยสองคู่หน้าที่จะหาจังหวะจบสกอร์ร่วมกัน สำหรับทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีความสำคัญสำหรับทั้งคู่เนื่องจากผลแพ้ชนะจะเป็นตัวกำหนดชะตาในเกมสุดท้ายเหมือนกัน โดยทางฝั่งเจ้าบ้าน AtleticoMineiro นั้นก็ยังคงต้องการแต้มเพิ่มเพื่อยึดพื้นที่รายการถ้วยรองของทวีปให้ได้ ส่วนทีมเยือนกุยาบาก็ยังต้องการแต้มเพิ่มเพื่อให้ได้เล่นอยู่บนเวทีลีกสูงสุดต่อไป ซึ่งหากวัดกันที่ผลงานถือว่ากุยาบาเกมลีกในช่วงหลังนั้นทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว และจากเรทราคาที่เปิดมาให้ AtleticoMineiro เป็นต่อถึงลูกควบลูกครึ่งถือว่าแพงไป ดูแล้วโอกาสที่ผู้มาเยือนจะบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปมีสูง เพราะฉะนั้นจากเรทที่เปิดมาจึงน่าอยู่รองกุยาบ้ามากกว่า สำหรับราคาบอลอย่างเป็นทางการ AtleticoMineiro ต่อลูกควบลูกครึ่ง ฟันธงเสมอกัน2-2 ความมั่นใจ 85% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ